อื้อหือ เสียงคือเอกลักษณ์แฮงหลาย
เจ้ามีละบอกคนที่คอยอยู่เคียงข้างมองเลยตัวพี่เจ้าบ่เฮ็ดแนว
กราบสวัสดีสบายดี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TL Anny อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา
Okay.
reaction เพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอเข้ามานั่นเองเนาะนั่นก็คือเพลงโฉมงามว่าซั่นเป็นเพลงของน้อง S T S เจ็ดสิบสาม เนาะก็ซึ่งเพลงของน้องเพิ่นแอนนี่ก็เคยเอามา reaction แล้วหั่นนะพี่น้องเออแล้วก็มีคนขอมาอีกเนาะเพราะว่าน้องปล่อยเพลงใหม่นั่นเองเนาะโอเค พร้อมหรือยังคันพร้อมก็ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่า เพลงนี่สิเป็นจังใดสิม่วนบ่หั่นนะพี่น้องโอเคไป
เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้แม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นแดนมอมาทางนี้อ้ายก็สัญญาจะดูแลไปอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมเหสีเจ้าบ่ต้องสนบ่ต้องวนบ่ต้องคิดคำว่าเจ้าสู่ตัวอ้ายนี่บ่เคยคิดอ้ายเป็นคนงานมักฟังเพลงเพื่อชีวิตตัวอ้ายนี่บ่เคยสนบ่เคยวนถึงเสพติดคำว่าเจ้าสู้ยกให้มวยเลยน้องบ่มีดอกคนอื่นในใจไม่เพียงน้องให้เจ้าไปที่หนึ่งบ่ต้องอยากไปที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสือก็ให้เจ้าเข้ามาลองบ่แม่นยากุซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บ้านเขามาเกินในว่าเฮียอายุเพียงสิบห้าอยากได้เจ้ามาเป็นเมียบ่เข้าเทคบ่เข้าบ้าบ่เคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้ย
เสียงดีอะน้องน้องคนนี้คือแบบหืม น่าฮัก ว่าซั่น แม่นบ่ อืม เสียงดี อื้อหือเสียงคือเอกลักษณ์แฮงหลาย
เจ้ามีละบอกคนที่คอยอยู่เคียงข้างมองเลยตัวพี่เจ้าบ่เฮ็ดแนววางคนที่คอยเข้ามาจีบตัวน้องนั้นมีเป็นละแต่ตัวไอ้นี่ก็บ่สนและจะทนอยู่อย่างนั้นก็โทษที่บ่รอดแต่เสือบ่ให้มันแหงทุกคำที่ให้มาว่าความจริงบ่จำแรงแต่ชีวิตนี้เกิดมาบ่เคยใส่ของรู้ บ่เคยใส่ของแพงโอ้แม่สมงามอยู่ถึงฟ้าเทพธิดาเจ้าบ่บินให้เป็นคนธรรมดาลูกสาวนาอยู่บนดินอยากจะมีวาสนาอยากได้เจ้ามาเอิ้นขี้ลึงหน้าตายอาจแพ้แต่หากแท้ไอ้นี้วินในทุกค่ำคืนก็อยากจะกอดและอยากจะบอกฝันดีถ้าว่าเจ้าว่างหรือว่าเจ้าเหงาให้ไปหาเจ้าได้บ่คืนนี้ถึงมันจะเป็นเพียงฝันก็ยกให้เจ้าเป็นราชินีทำงานในทุกๆวันก็เพื่อเจ้านั้นเด้อแม่คนดีเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
ว่าซั่น ผู้ฟังก็เขินแล้วเด้อ อืม โอ้โห เสียงหล่อเสียงดี สุดยอด อืม เก่งเก่งเก่ง เสียงดีคักเนาะพี่น้องเนาะจบไปที่เรียบร้อยพี่น้องกับผลงานเพลงโฉมงามนั่นเองเนาะกะเป็นเนื้อหาเพลงที่ตาฮักเนาะพี่น้องเนาะเป็นเนื้อหาเพลงแบบจีบผู้สาวค่ะนะเออจีบผู้สาวแล้วบอกว่าตัวเองอะบ่รวยบ่หยังดอกแต่ฮักจริงเนาะถึงเจ้าเป็นเจ้าหญิงแต่ข่อยก็สิเป็นเจ้าชายให้เจ้าเด้อว่าซั่นพี่น้องโอ้ยเราผู้ฟังก็เขินว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะหั่นล่ะก็ซึ่งน้อง เอส เอส นี่เพิ่นเป็นคนที่เสียงแบบเนื้อเสียงหั้นนะคล้ายๆกับอ่าไอแมนอาเนาะไอแมนอาที่เป็นนักร้องประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะคือเสียงแบบคล้ายกันแฮงพี่น้องเนาะน้องนี่อายุสิบห้าแต่ว่าเสียงนี่คือผู้ใหญ่แฮงเนาะก็เสียงแบบระดับยี่สิบขึ้นพุ่นละพี่น้องเนาะระดับยี่สิบปีขึ้นพุ่นละเนาะเสียงดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งเพลงข้าวก่อนที่น้องปล่อยออกมาก็โอ้โหยอดวิวสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพลงนี้อีกก็แอนนี่คิดว่าน่าสิล้านวิวแน่นอนล้านขึ้นแน่นอนเนาะเพราะว่าฟังแล้วม่วนหั้นนะพี่น้องม่วนแล้วก็เนื้อหาดีพร้อมเนาะแล้วก็เสียงดีพร้อมหั้นนะเออโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจเด้ออ่าน้องๆที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้มาเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวขอลาพอกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย